อมตะนิทานเรื่อง เวสสันดรชาดกตอนที่ห้า สัตตสตกะมหาทาน อันความเมตตาปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมโลกและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความบริสุทธิ์ใจนั้น เป็นสิ่งที่มวลมนุษย์ควรมีไว้เป็นคุณธรรมประจำใจ บนโลกใบนี้ คือบ้านหลังใหญ่ที่ทุกคนต่างอาศัยดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุ เพื่อการดำรงชีวิตอยู่ภายใต้ท้องฟ้าเดียวกัน มีผืนแผ่นดินมีทะเลสายน้ำภูเขา ป่าไม้ แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวเดียวกัน รวมทั้งเราต่างก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์การเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้น จึงควรอยู่รวมกันด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความกรุณา มีความปรารถนาดีต่อกัน อยากให้ทุกคนหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย เข้าถึงความสุขอันเป็นอมตะคือพระนิพพาน พระนางผุสดีราชเทวีได้กล่าวสุนทรวาจาไว้ความว่า เหตุไฉนหนอชาวนครสีพี จึงจะให้ขับไล่เวสสันดรลูกรักผู้ไม่มีโทษ ผู้แม้แต่พระราชาต่างแดนทั้งหลาย ก็เคารพบูชา มีเกียรติยศ เหตุไฉนชาวสีพีจึงให้ขับไล่ลูกเวสสันดรผู้ไม่มีความผิด ผู้เลี้ยงดูบิดามารดาประพฤติถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ในราชสกุล ผู้เกื้อกูลแก่พระเจ้าแผ่นดินแก่เทพเจ้าแก่พระประยุรญาติแก่พระสหาย และเกื้อกูลทั่วแว่นแคว้นนี้ ครั้งที่แล้วถึงตอนที่พระเวสสันดรโพธิสัตว์ถูกขับไล่ออกนอกเมือง ให้เสด็จไปอยู่บนเขาวงกตในป่าหิมพานต์ สาเหตุเพราะพระองค์ได้บริจาคมงคลทหัตถี ให้แก่พราหมณ์ทั้งแปดคนที่เดินทางมาจากแคว้นกาลิงคะ แม้พระองค์จะไม่หวั่นไหวในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่พระนางผุสดีผู้เป็นพระมารดา กลับรู้สึกเสียใจที่ชาวเมืองมองไม่เห็น คุณงามความดีของพระโอรส จึงทรงร้องไห้คร่ำครวญด้วยความสงสารลูกรักเป็นอย่างมาก ส่วนพระเวสสันดรไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจแม้แต่น้อย ขอประทับอยู่อีกหนึ่งวันเพื่อจะได้เตรียมตัวเดินทาง และสั่งสมมหาทานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทรงดำริว่าจะบริจาคสัตตะสตกะมหาทาน ทรงรับสั่งให้มหาอำมาตย์ชื่อว่าขุตตะเข้ามาเฝ้า และรับสั่งให้จัดแจงสัตตะสตกะมหาทาน คำว่าสัตตะสตกะมหาทานนั้นอาจจะเป็นคำที่ไม่ค่อยคุ้นหูนัก ในที่นี้ท่านหมายถึงการให้ทานวัตถุเจ็ดชนิด ชนิดละเจ็ดร้อยนั่นก็คือช้างเจ็ดร้อยเชือกล้วนประดับด้วยคชาลังการ มีเครื่องรัดกลางตัวที่ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์กลุ่มด้วยเครื่องประดับทอง มีนายหัตถาจารย์ถือโตมรนั่งประจำ ทรงบริจาคม้าเจ็ดร้อยตัว ล้วนประดับประดาด้วย อัศวาภรณ์ เป็นม้าอาชาไนย เป็นพาหนะว่องไว มีนายอัศวาจารย์ขี่ประจำสวมเกราะถือธนู ทรงบริจาครถเจ็ดร้อยคันที่แข็งแรงมั่นคงหุ้มด้วยหนังเสือเหลืองเสือโคร่งประดับด้วยสัพพลังการหลายอย่างสวยงามมาก อีกทั้งมีคนขับถือธนูสวมเกราะประจำรถอีกด้วย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงบริจาคสตรีเจ็ดร้อยนาย แต่ละนางอยู่ในรถสวมสร้อยทองคำประดับกาย ล้วนมีเครื่องประดับประดาสีเหลืองอร่าม นุ่งห่มผ้าสีเหลืองประดับอาภรณ์สีเหลือง มีดวงตาโตสวยยิ้มแย้มก่อนจึงจะพูด มีรูปร่างสวยงาม อีกทั้งบริจาคแม่โคนมอีกเจ็ดร้อยตัว ล้วนเป็นหัวหน้าโคได้ที่คัดเลือกเป็นพิเศษแล้ว สามารถรีดน้ำนมได้วันละหม้อ ทาสหญิงเจ็ดร้อยคนทาสชายอีกเจ็ดร้อยคน ทั้งหมดล้วนได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีแล้วพร้อมเครื่องดื่มและโภชนาหารหาประมาณมิได้ มหาเสนาคุตตะ สามารถจัดหามาได้โดยไม่ยากนักทั้งนี้ด้วยอานุภาพแห่งบุญของพระเวสสันดรนั่นเอง บางคนอาจสงสัยว่า ทำไมบริจาคช้างมงคลเพียงเชือกเดียวเท่านั้น ถึงกับเป็นเหตุให้พระเวสสันดรต้องถูกเนรเทศออกจากเมือง ช้างเชือกนี้ มีความสำคัญและมีค่าควรเมืองเพียงไร ในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงลักษณะของมงคลหัตถีเชือกนี้ไว้อย่างน่าสนใจ มากกว่าเป็นช้างที่ประดับด้วยเครื่อง อลังการราคาสี่แสนกหาปณะที่เท้าทั้งสี่ข้าง เครื่องอลังการประดับที่สีข้างทั้งสองของช้างด้านละสองแสน ข่ายคลุมหลังสามชนิดคือข่ายแก้วมุกดาข่ายแก้วมณีและข่ายทองคำราคาสามแสน กระดึงเครื่องประดับที่ห้อยลงมาตามสีข้างทั้งสองราคาสองแสน ผ้าคำพลลาดบนหลังราคาหนึ่งแสน เครื่องประดับใช้คลุมกระพองราคาหนึ่งแสน สายรัดสามสายราคาสามแสน ผู้เครื่องประดับที่หูทั้งสองข้างราคาสองแสน ปลอกเครื่องประดับงาทั้งสองราคาสองแสน วลัยเครื่องประดับทาบที่งวงราคาหนึ่งแสน เครื่องประดับหางราคาหนึ่งแสน เครื่องประดับซึ่งแต่งงดงามที่กายช้างและเครื่องประดับอย่างอื่นอีก รวมราคาสองล้านสองแสนกหาปณะ เกยสำหรับขึ้นช้างราคาหนึ่งแสน และอ่างบรรจุของบริโภคราคาอย่างละหนึ่งแสนกหาปณะ ทั้งหมดรวมเป็นสองล้านสี่แสนกหาปณะ นอกจากนี้ยังมีมณีที่กำผู้ฉัตรและยอดฉัตร สร้อยมุกดาผูกคอช้างกระพองและที่ตัวพญาช้างเอง ทุกชิ้นล้วนเป็นเครื่องประดับที่หาค่ามิได้ เมื่อพระเวสสันดรตัดสินพระทัยพระราชทานของทั้งหมดแก่พราหมณ์ทั้งแปดคน และพระราชทานคนบำรุงช้างห้าร้อยสกุล กับทั้งควานช้างคนเลี้ยงช้างด้วย แม้แผ่นดินที่ไม่มีวิญญาณก็เกิดอาการหวั่นไหวสถานสะเทือนเลือนลั่นเช่นกัน เทวดาทั้งหลายต่างแซ่สองสาธุการ ในมหาทานของพระองค์ ที่ทำได้โดยยากยิ่ง แต่ชาวเมืองสีพี ยังมีคนตระหนี่อยู่มากมาย มีใจไม่กว้างใหญ่อย่างพระบรมโพธิสัตว์ จึงไม่อนุโมทนาและไม่พอใจในการกระทำของพระองค์ ถึงกับมารวมตัวกันร้องเรียนพระเจ้าสัญชัย ให้ขับไล่พระองค์ออกนอกเมืองเสีย อันที่จริงมงคลหัตถีนี้เป็นช้างคู่บุญของพระเวสสันดรเพราะได้มาด้วยบุญโดยมีช้างพังเชือกหนึ่งที่เหาะเหินเดินอากาศได้ ได้นำลูกช้างเผือกมามอบให้ แต่ชาวเมืองถือว่าช้างนี้เป็นของคู่บ้านคู่เมือง ไม่ใช่เป็นเพียงของพระเวสสันดรเท่านั้น จึงไม่พอใจกับการบริจาคมงคลหัตถีในครั้งนั้น ในยามราตรีพระเวสสันดรได้เสด็จไปหาพระนางมัทรีอัครมเหสี และได้ให้โอวาทแก่พระนางความว่า เธอจงบริจาคทานให้ท่านผู้มีศีลทั้งหลายตามสมควร เพราะทานที่ทำไว้ดีแล้วจะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ดูก่อนน้องมัทรี เธอจงเอ็นดูในโอรสและธิดากับทั้งพระสสุและพระสสุระ กษัตริย์ใดมาสำคัญว่าจะเป็นพระสดาเธอ เธอจงบำรุงกษัตริย์นั้นโดยเคารพ ถ้าไม่มีใครสำคัญว่าจะเป็นพระสดาเธอ เพราะเธอไม่ได้อยู่กับฉัน เธอจงแสวงหาพระสดาอื่น เธออย่าได้ลำบากเพราะพรากจากฉันเลย ฝ่ายพระนางมัทรี ได้อ้อนวอนขอติดตามพระองค์ไปด้วย นางได้กล่าวถ้อยคำที่น่าสรรเสริญว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้าการตายร่วมกับพระองค์เท่านั้นเป็นสิ่งประเสริฐกว่าการพลัดพรากจากพระองค์ แม้นางช้างพังยังติดตามช้างพลายในป่า อาศัยตามภูผาทางกันดารฉันใด หม่อมฉันจะพาบุตรและบุตรีตามเสด็จฉันนั้น หม่อมฉันจะเป็นผู้ที่เลี้ยงจะไม่ทำความลำบากพระทัยให้เกิดขึ้นกับพระองค์เลย จะเห็นได้ว่ายอดศรีภรรยาผู้เป็นนักสร้างบารมีในสมัยก่อนนั้น แม้มีอุปสรรคก็ไม่ทอดทิ้งกัน ส่วนพระนางผุสดีเมื่อได้สดับข่าวร้าย ก็รีบเสด็จมาหาพระเวสสันดร ทรงได้สดับการสนทนาของกษัตริย์ทั้งสองก็พลอยทรงกันแสงด้วยความสงสารยิ่งนัก ทรงพาพระโอรสเสด็จไปเฝ้าพระเจ้าสัญชัยพลางกราบทูลอ้อนวอนความว่า เจ้าสีผีให้ขับไล่พระราชโอรสผู้ไม่มีความผิด รัฐมณฑลของพระองค์ก็จะเป็นเหมือนรังผึ้งร้าง เหมือนผลมะม่วงหล่นลงบนดิน เหมือนหงส์มีขนปีกหลุดร่วงย่อมอยู่อย่างลำบากในเปลือกตมที่ไม่มีน้ำ ข้าแต่มหาราชเจ้า ประโยชน์อย่าได้ล่วงเลยพระองค์ไปเลย ขอพระองค์อย่าได้ขับไล่พระโอรสผู้ไม่มีความผิดตามคำของชาวสีพีเลย แม้จะมีใครมาช่วยพูดอ้อนวอนอย่างไร ก็ไม่อาจเปลี่ยนพระทัยของพระราชาได้ เป็นอันว่าพระเวสสันดรต้องถูกเนรเทศให้ออกเดินทางไปสู่เขาวงกต พร้อมด้วยพระนางมัทรีราชเทวีอย่างแน่นอน นี่ เป็นตอนหนึ่งที่พระเวสสันดรได้สร้างมหาทานบารมี ซึ่งเป็นธรรมดาว่าจะต้องมีอุปสรรค พระเวสสันดรจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสและจะหาโอกาสสร้างทานบารมี ที่ยิ่งกว่าการให้มงคลหัตถีต่อไปได้อย่างไรนั้น โปรดติดตามกันในตอนต่อไป ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ